สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับทิพย์เกสรค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปรายเดือนนะคะ ให้กับเพื่อนๆชาวราศีธนู ชาวราศีธนูสามารถดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยนะคะ เพราะว่านี่คือพลังงานรวมค่ะ ขอให้เพื่อนๆรู้ว่าเป็นชาวราศีธนูก็สามารถดูได้นะคะ โอเคค่ะ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยเพื่อนๆชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มีไพ่1ถ้วยขึ้นมานะคะ นั่นหมายความว่า ไม่ว่าในตอนนี้เนี่ยตัวของคุณเองเนี่ยจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็แล้วแต่นะคะ เห็นสถานการณ์ตรงนี้แล้วนะ8ดาบแล้วก็9ดาบ มีความเครียด มีความรู้สึกเหมือนชีวิตไม่มีทางออก ทำไมอาจจะบางทีเนี่ย <laughs> อาจจะ โทษโชคชะตาด้วยนะ judgment ทำไมต้องมาพบเจอกับอะไรแบบนี้ คำว่าพบเจอกับอะไรแบบนี้นั้น นั่นหมายความว่าสถานการณ์ของเพื่อนๆชาวราศีธนูเนี่ยอาจจะเจอสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไป เช่นเรื่องงานที่ไม่ลงตัว ความรักที่ ไม่ได้ดั่งใจ ผิดหวัง ทำให้คุณคิดเยอะ ทำให้คุณคิดมาก ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตนี้มันจะมีทางออกได้อย่างไรนะคะ มันจะแก้ไขยังไง บางทีคุณหาทางออกไม่เจอนะ จริงๆอาจจะมีทางออกอยู่ก็ได้ แต่คุณรู้สึกว่า มันออกไม่ได้อะ คือเข้าใจใช่ไหม บางทีเนี่ยคนเราเนี่ยอยู่ในเขาเรียกว่ากำลังทำงานอยู่ ในบริษัทนี้ แต่ว่า มันรู้สึกอึดอัดอะมันรู้สึกเครียดอะไม่อยากทำอะทางออกก็คือการลาออกแล้วก็หางานใหม่ แต่คุณก็เห็นทางออกนั้น แต่ว่ามันยังออกไม่ได้ เพราะว่ามันยังไม่ได้มีงานใหม่รองรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยังเดินออกไปไม่ได้ ก็จำเป็นจำใจจำยอมที่จะต้องอดทนอยู่ใน ทำงานอยู่ในที่เดิม หรือถ้าจะเป็นในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ที่รู้สึกอึดอัด ที่รู้สึกไม่ชัดเจน ที่รู้สึกเครียด บางทีเราก็รู้สึกว่าทำไมเราต้องมาอยู่ตรงนี้ เราก็สามารถที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ได้นี่ แต่อะไรที่ดึงเอาไว้ก็คือ ก็เรายังรักเขาอยู่อะเราก็ต้องอดทนอยู่ในสถานการณ์ที่มันคลุมเครือที่มันไม่ชัดเจนแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยเป็นเดือนที่คุณจะมีฟีลลิ่งอะไรใหม่ๆ มีความรู้สึกใหม่ๆ มีอารมณ์ที่ดี รู้สึก มีความแบบมีความสุขแบบความอุดมสมบูรณ์ รู้สึกเหมือนเป็นตัวของตัวเอง รู้สึกว่า จะมีความคิด มีแนวคิด มีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ให้คุณได้เปลี่ยนแปลงมุมมอง การมอง ชีวิตที่มากขึ้น ทำยังไงให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้น คุณจะรู้ได้ด้วยสัญชาตญาณ รู้ได้ด้วยจิตวิญญาณของคุณเองนะคะ ว่าคุณควรจะทำอย่างไร Six of Pentacles หมายความว่า คุณกำลังจะได้รับอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณจะได้รับกลับคืนมานั้นเป็น เป็นความ เรียกว่าความเห็นอกเห็นใจ ได้รับความเห็นอกเห็นใจได้รับความช่วยเหลือได้รับความเอื้ออาทรได้รับความเมตตาจาก ใครบางคนที่อยู่ในชีวิตของคุณหรือ <laughs> จะบอกเป็นแนวแบบว่า อะไรที่เราพิสูจน์ไม่ได้เนี่ย ไม่รู้ว่าคุณจะเชื่อหรือเปล่าไพ่ Six of Pentacles เนี่ยขึ้นคู่มานะคะตรงกับไพ่ Judgment บางครั้งโชคชะตาเนี่ยอาจจะทดสอบคุณมาเยอะแล้ว หนักเหนื่อยมาเยอะแล้วราศีธนูนะทั้งไม่รู้เจอกับสถานการณ์อะไรในชีวิตบ้างทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยอ่ะ ไปจะบอกว่าไปต่อไม่ไหวก็ต้องไปให้ไหวอย่างเงี้ยค่ะทีนี้มันอาจจะเป็นบททดสอบอะไรบางอย่างก็ได้ทีนี้ Six of Pentacles ขึ้นมาบอกว่าคุณกำลังจะได้รับความเมตตาได้รับความสงสารได้รับความเอื้ออาทรจากจักรวาลจากโชคชะตาของคุณเนี่ย พอละบททดสอบตรงนี้คุณควรที่จะได้รับสิ่งดีๆอะไรดีๆขึ้นบ้างในชีวิตนะคะ Page of Cups ออกมาบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ ในเดือนกรกฎาคมจะมีเซอร์ไพรส์กับคุณนะคะ ไม่รู้ว่าคุณเนี่ยฝันอะไรไว้หวังอะไรไว้อยากได้โชคชะตาแบบไหนอยากให้จักรวาลมอบสิ่งใดให้กับคุณคุณต้องการอะไรคะในใจของคุณในตอนนี้ คุณคิดอะไรคุณหวังอะไรอยู่ในตอนนี้ นั่นแหละค่ะคือเซอร์ไพรส์ของคุณจากจักรวาลนะคะคุณจะรู้สึกว่า มันเหมือนกับมันเป็นอารมณ์ที่เมื่อได้รับอะไรที่มันเป็นความฝันของเรามานั้นนะเราจะรู้สึกอ่อนไหวเราจะรู้สึกอ่อนโยนเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตมัน สมบูรณ์แบบมัน เฮ้ยจริงๆชีวิตก็ไม่ได้แย่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ แล้วเราจะเข้าใจจักรวาลมากขึ้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้แต่ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของ โชคชะตาก็เป็นในเรื่องที่ว่า อาจจะมีใครสักคนนึงเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะมาแบบเข้าใจคุณ หรือในเรื่องของหน้าที่การงานก็เหมือนกัน ถ้าคุณทำงานอยู่ในที่เนี้ยในบริษัทเนี้ยแล้วเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานเนี่ย เหมือนกับที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเป็นการเหมือนบททดสอบอย่างหนักเลยที่ทำให้คุณต้องอดทนแต่เมื่อผลงานของคุณผ่านไปเนี่ยมันกลายเป็น feedback ที่กลับมาดีมากๆนะมันเป็นเรื่องของการกลับมาของเก่าๆของเดิมๆเนี่ยคือกลับมาแต่กลับมาในรูปแบบใหม่เป็นการชื่นชมเป็นการแบบให้เกียรติแล้วก็ ยกย่อง ในผลงานของคุณ จู่ๆคนที่เคยไม่ชอบคุณนะคะหัวหน้าที่ไม่เคยชอบเพื่อนร่วมงานที่ไม่เคยชอบก็กลับมาแบบ เซอร์ไพรส์คุณด้วยอะไรบางอย่างที่คุณคาดไม่ถึงแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะ เป็นไปได้นะคะจะทำให้คุณรู้สึกว่าอารมณ์ดีรู้สึกมีความสุขรู้สึกเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็มีดีเกิดขึ้นนะคะในเดือนกรกฎาคม เชื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมี Ten of Wands ขึ้นมาใช่ไหมคะ เพื่อนๆชาวราศีธนูเนี่ยอาจจะอยู่ใน สถานการณ์ที่ แบกรับภาระ ความรับผิดชอบมีความเครียดมีความกดดันอะไรหลายๆอย่างไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะจะเดินไปถึงเส้นทางที่หรือเป้าหมายเพราะระหว่างทางนั้นมันมีแต่ปัญหามีอุปสรรคมันหนักมันหนาเหลือเกินนะคะมีแต่ภาระแบบนี้ค่ะบางทีก็ มันเหนื่อยอะเหนื่อยแล้วก็โอเคเราอาจจะมองเห็นปลายทางอยู่ลิบๆแต่ถามตัวเองว่าเมื่อไหร่จะเดินไปถึงสักทีนะคะ ทีนี้ต้องบอกว่ามีไพ่ The Wheel of Fortune เนี่ยมันเป็นเหมือนบางทีก็อยู่ในวิบากกรรมได้มันเหมือนกับมันเป็นเส้นทางที่มันเป็นโชคชะตาที่บีบบังคับให้คุณเนี่ยต้องเดินเส้นทางนี้ บางทีเพื่อนๆชาวราศีธนูบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะเลือกเส้นทางเดินของชีวิตของตัวเองได้นะ อยากทำแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วก็ได้ทำแบบนี้ อยากจะไป ทำอะไรอีกคือโอเคถ้าเป็นในเรื่องของความรักรักคนแบบนี้สเปคแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วได้อีกแบบหนึ่งมาซึ่งไม่ใช่ในสเปคของคุณเลยนั่นนะคะมันก็เหมือนกับเส้นทางที่เขาบีบคุณอะให้คุณต้องเดินทางนี้คุณไม่สามารถที่จะเดินทางอื่นได้นะคะเพราะว่าถ้าคุณก้าวไปทางอื่นเนี่ยมันไม่มีอะไรให้คุณเดินอะจ้ะมันเป็นเหมือนกับ ดิสนีย์ของคุณนะที่ ต้องเดินตามโชคชะตา ในเรื่องของงานก็เหมือนกันถ้าคุณอยู่ตรงนี้ไม่ไหวอ่ะคุณจะลาออกคุณก็ยังออกไม่ได้เพราะคุณออกคุณก็ตกน้ำคุณก็ตกงานคุณก็ไม่มีงานทำ มันเหมือนกับนี่แหละต้องเดินไปบังคับคุณให้ต้องเดินให้ต้องอดทนนะคะมันคือเรื่องของอาจจะเป็นในเรื่องของวิบากกรรมกรรมได้ไหมได้โชคชะตาที่เขาขีดคุณเอาไว้ได้ไหมได้นะคะแต่เชื่อว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีไพ่ Knight of Swords ขึ้นมาเนี่ยตัวของคุณเนี่ย มันมีไพ่หนึ่งถ้วยกับไพ่ Knight of Swords ขึ้นมาตรงกันใช่ไหม มันจะมีวิธีเปลี่ยนวิธีคิดอะไรใหม่ๆคุณจะต้องเหมือนกับปรับอะสองเหรียญอะปรับให้ชีวิตหรือว่าตัวเราเนี่ยได้อยู่กับสถานการณ์นี้ให้มีความสุขให้ได้ปรับเปลี่ยนตัวเองให้ได้ปรับเปลี่ยนวิธีคิดเฮ้ยเราจะทำอะไรเราจะทำยังไงให้แบบเราสามารถมีความสุขได้ กับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ กับ สถานการณ์ที่เราเนี่ยได้อยู่ตรงนี้เราจะทำยังไงที่จะปรับความสมดุลเพื่อนๆชาวราศีธนูเนี่ยเป็นคนเก่งนะเป็นคนฉลาดบางทีเนี่ยคือไม่ยอมหรอกค่ะที่จะทนจมอยู่กับความทุกข์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราทุกข์ใจอะค่ะนานๆคุณจะคิดคุณจะหาวิถีทางหาวิธีการแก้ปัญหาชีวิตของคุณเนี่ยให้อยู่กับสิ่งนี้ให้ได้โดยที่ต้องปรับให้มันมีความสุขให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนกรกฎาคมต้องบอกว่าคุณจะมีไฟมีแรงบันดาลใจมีการปฏิบัติ กับตัวเองในรูปแบบที่กระฉับกระเฉงมากขึ้นกระตือรือร้นมากขึ้นจัดระเบียบอะไรบางอย่างให้กับชีวิตมากขึ้นบางครั้งก็ต้องบอกว่าแม้ว่า เพื่อนๆชาวราศีธนูเนี่ย จะไม่สามารถฝืนดวงชะตาได้นะคะไม่สามารถที่จะเดินบนเส้นทางตามฝันได้หรืออะไรได้ก็แล้วแต่แต่เมื่อโชคชะตาเนี่ยได้มอบเส้นทางนี้ให้กับคุณ เส้นทางที่มีทั้งความสุขและเส้นทางนี้เมื่อเดินเดินไปบางครั้งก็เจออุปสรรคเจอความทุกข์แต่ทำอย่างไรที่จะให้ก้าว อุปสรรคนั้นไปมันเหมือนว่าจะต้องเรียนรู้นะคะว่าแล้วก็เข้าใจว่าเส้นทางหนึ่งของคนคนหนึ่งนะคะ มันไม่ได้มีแต่ความสุขอย่างเดียวมันก็ต้องเจอความทุกข์บ้างมันเป็นอะไรที่เพื่อนๆชาวราศีธนูเองเนี่ยต้องเรียนรู้เมื่อโชคชะตากำหนดมาแบบนี้นะคะก็ต้องที่จะแบบทำความเข้าใจแล้วก็อยู่คู่กับมันให้ได้แล้วก็ต้องปรับตัวให้ได้ King of Pentacles ขึ้นมาทำไมนั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราโดนทดสอบที่คุณโดนทดสอบนะคะเพื่อนๆชาวราศีธนูเนี่ย สุดท้ายแล้วนะคะ Big Surprise ของคุณหรือว่าสิ่งที่จะมาเซอร์ไพรส์ในชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของ หนึ่งเลยเนี่ยคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเป็นคนที่สามารถอุปถัมภ์ชีวิตคุณได้เป็นคนที่เข้ามา support คุณได้เป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณได้หรือแม้กระทั่งตัวของคุณเองเนี่ยอาจจะกลายเป็นคนที่มีความ คือผ่านอะไรมาเยอะใช่ไหมสุดท้ายแล้วเซอร์ไพรส์ของคุณก็คือการได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเป็น ถ้าคุณคาดหวังที่จะได้เป็นเศรษฐี คุณก็จะได้เป็นเศรษฐีเพราะว่าไพ่ King of Pentacles คือไพ่แห่งความมั่งคั่งคือไพ่แห่งความร่ำรวย Abundance คือไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ เมื่อคุณผ่านบททดสอบมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้ว คุณจะชีวิตของคุณเนี่ย ซึ่งจะปรากฏให้เห็นคุณได้เห็นชัดๆเลยนะในเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณจะกลายเป็นผู้นำคุณจะกลายเป็นคนที่มีความมั่งคั่งคุณจะกลายเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็สมบูรณ์แบบ อย่างที่คุณไม่คาดไม่เขาเรียกว่าคาดไม่ถึงนะคะปัญหาอุปสรรคต่างๆที่โชคชะตาเนี่ยกำหนดให้คุณต้องพบเจอเนี่ยหรือว่าบังคับให้คุณต้องเดินเส้นทางนี้เนี่ยแต่มันหมายถึงว่า เมื่อสุดทางเมื่อก้าวข้ามสุดทางแล้วคุณจะได้เจอเซอร์ไพรส์ของคุณก็คือความสำเร็จความมั่งคั่งความร่ำรวยความสุขความอุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นณในตอนนี้คุณเป็น9ดาบคุณเป็น8ดาบคุณไม่รู้หรอกว่า ในเดือนข้างหน้านี้หรือชีวิตวันข้างหน้านี้คุณกำลังจะเจออะไรเพราะคุณมองไม่เห็น ในชีวิตของคุณในตอนนี้ไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาเนี้ยอาจจะหมายความว่าคุณมีความสุขคุณมีความอุดมสมบูรณ์ในระดับหนึ่งก็จริงแต่ว่ามันยังรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงอ่ะคุณอาจจะ มีการเงินการทองที่ดีหน้าที่การงานที่ดีแต่ก็ยังรู้สึกว่าไม่มั่นคงคุณยังไม่ได้อาจจะไม่ได้มีแบบที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองหรือว่าคุณอาจจะไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวยคุณแค่แบบมีชีวิตที่มันไปได้นะมันไม่ได้ติดขัดอะไร แต่คุณก็หมายความว่าคาดหวังที่จะมีความสำเร็จมากกว่านั้นแล้วคุณกำลังรู้สึกว่าคุณเจอกับ อะไรก็ไม่รู้ เหมือนช่อง <laughs> เหมือนทิพย์เกสรไหม อยู่ๆก็มาโดนแฮ็กช่องไปอย่างเงี้ย ขณะที่ช่องของเราเนี่ยอันนี้ขอแชร์ประสบการณ์นิดนึงนะขณะที่ช่องของเราเนี่ยจะ Subscribe จะแสนแล้วอย่างเงี้ยมีรายได้จาก YouTube แล้วมีเงินเดือนแล้วมีอะไรหลายๆอย่างคือเหมือนชีวิตอ่ะ ก็เหมือนกับว่าเฮ้ยอยู่ได้แบบสบายๆอ่ะแต่ณตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้พาเราเนี่ยไป สู่ความฝันอีกที่มันเป็นอีกระดับหนึ่งก็ได้นะคะมันก็เลยต้องมีอะไรมาเปลี่ยนแปลงจักรวาลก็เลยแบบ ทำใหม่เถอะเริ่มต้นใหม่เถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้เราเองก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยมันจะเจอกับอะไรบ้างแต่สุดท้ายแล้วอะเชื่อว่ามีไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเซอร์ไพรส์ของคุณที่คุณคาดไม่ถึงว่าจักรวาลเนี่ยจะมอบของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นโบแดงจะมอบของขวัญในความฝันของคุณคุณฝันอะไรไว้คุณก็จะได้แบบนั้นเป็นเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์ใหญ่เพราะฉะนั้นตอนนี้8ดาบ9ดาบขึ้นมาเนี่ยคุณอาจจะเครียดเหมือนเราเนี่ยเราก็เครียดถูกไหม แต่ว่าเราก็ปล่อยวางไปแล้วเราก็แค่ยอมรับโชคชะตาแล้วก็การเริ่มต้นใหม่แล้วเราก็มีพลังงานบอกว่าเราจะได้เจอสิ่งที่ดีกว่า ใช่ไหมคะมันก็จะเป็นความสุข happy อะไรอย่างเงี้ยก็รอก็เริ่มเรามีหน้าที่แค่เริ่มต้นใหม่ก็แค่นั้นเองเหมือนกันค่ะเพื่อนๆก็เหมือนกันคือสถานการณ์ในตอนนี้ที่คุณเจออยู่ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกมันไม่มีทางออกไม่รู้ว่าโชคชะตาจะพาคุณไปเจออะไรแบบเนี้ยแต่ขอให้คุณได้รู้ว่าเซอร์ไพรส์ใหญ่กำลังรอคุณอยู่ความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ไพ่สอง เหรียญนี้ออกมาบอกว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณจะรู้สึกว่า คุณจะรู้สึกขอบคุณโชคชะตารู้สึกขอบคุณที่พาคุณเนี่ยให้ก้าวข้ามอุปสรรคมา ให้ได้พบเจอกับความสุขแล้วก็อุปสรรคทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่งเป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างในชีวิตในเดือนกรกฎาคมชีวิตของคุณจะสมบูรณ์มากขึ้นเหมือนกับมัน balance มันรู้สึกมันเขาเรียกว่านี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการไม่มีอะไรน้อยไม่มีอะไรมากมันจะสมบูรณ์แบบมันจะเป็นในแบบที่เราต้องการที่เราบอกว่านี่แหละใช่เลยสิ่งที่เราต้องการ เราคว้ามันได้แล้วมันมาแบบเติมเต็มให้กับเราแล้วแบบนี้ค่ะคุ้มค่าไหมคุ้มค่านะคะถ้าเจอกับสถานการณ์นี้อยู่อย่าได้เครียดนะเอาเป็นว่าเรามีเรื่องดีๆรออยู่ก็แล้วกันนะคะโอเคไปดูกันนะคะว่าไพ่สำรับนี้นะคะจะ แนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆชาวราศีธนูหรือว่าอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวราศีธนูบ้าง ว้าว The Sun ค่ะเห็นไหมคะฟ้าหลังฝน ของคุณอ่ะรอหน่อยนะคะอีกไม่กี่วันเราก็จะเจอกับเดือนกรกฎาคมแล้วฟ้าหลังฝนกำลังรอชาวราศีธนูอยู่ความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ความสุข ความสำเร็จที่คุณรอคอยเนี่ยจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนไพ่ The Sun ออกมายืนยันนะคะ จริงๆก็ไม่อยากจะเปิดต่อแล้วนะเพราะว่า ไพ่ The Sun ใบเดียวเนี่ยก็หมายถึงคำตอบทั้งหมดให้กับเพื่อนๆแล้วว่าคุณจะสมหวังคุณจะโชคดีคุณจะมีโชคมีลาภคุณจะได้เจอคู่แท้ คุณจะมีความรักที่ดีงามคุณอาจจะได้แบบเจองานใหม่ที่เหมาะสมกับคุณที่ balance กับคุณแล้วก็คุณอาจจะได้แบบงานใหม่ที่ เงินเดือนมากกว่าเดิม2เท่า3เท่าก็ได้นะคะทุกอย่างเลยมันคือแบบถ้าคุณเจอพายุฝนตอนนี้พายุฝนเนี่ยกำลังจะ จบลงแล้วคุณกำลังจะได้พบเจอกับสายรุ้งเสียงนกท้องฟ้าที่สดใสแล้วคุณก็จะมีความสุขนะคะที่สำคัญคุณจะมั่งคั่งคุณจะร่ำรวยค่ะคุณจะได้เป็นเศรษฐีอย่างแน่นอนนะคะดีไหมคะเพื่อนๆชาวราศีธนู ถ้า คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่คุณฟังแล้วคุณโอเคมากๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องใหม่ของทิพย์เกษรด้วยนะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ